ตำแจ่วกุ้งดิบไปแล้ว บัดนี้ก็สิพามาเฮ็ดก้อยกุ้งสุก ฝากพี่น้องกดติดตามเพจผักแพรวแนวกินให้กำลังใจกันแหน่เด้อจ้า กุ้งเวลาเฮาเอามาคั่วให้มันสุกๆจั่งซี้สีมันงามเนาะพี่น้องว่าบ่ มื้อที่แล้วเพิ่นเอากุ้งมาขายซื้อไว้สองถุงก็เลยได้ตำแจ่วดิบถุงหนึ่ง เหลืออีกถุงหนึ่งก็สิพามาก้อยสุกสู่พี่น้องเบิ่ง เอากุ้งที่เฮาแช่ไว้ในช่องฟรีซมาละลายน้ำ จากนั้นก็เอามาล้างเลือกเศษใบไม้ออก กุ้งหาตามธรรมชาติโตใหญ่โตใสโตงามบักคัก ตอนได้สดๆมาน่ะเป็นตาเฮ็ดกุ้งเต้นอีหลี แต่บ้านแพรวบ่นิยมเด้อจ้า ตำเอามันจั่งกินง่ายเพิ่นว่า เอากุ้งที่ล้างแล้วมาคั่วให้มันสุก เติมน้ำไปจักหน่อยหนึ่งคั่วคราวเดียวพี่น้องบ่ถึงห้านาทีดอก กุ้งเวลามันสุกมันสิเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม จากนั้นก็ปรุงรสแพรวจะใส่ผงชูรส ข้าวคั่ว พริกผง แล้วก็ปลาแดก ใส่บักนาวไปจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้า ลืมถ่าย โคเล่โคเล่คลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่ง มักแล้วแซ่บแล้วก็ใส่หอมซอย เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแซ่บหากินยากอยู่เด้กุ้งทุกมื้อนี่พี่น้อง บ่คือสมัยแต่กี้แหม อยากกินกุ้งก็ถือสวิงลงไปสอน หาเหยียบเอานำหญ้าน่ะ บ่พอคาวก็ได้พอกิน ทุกมื้อนี้มันดับไปบ่จักพี่น้องเอ้ย หายากยาก ซื้อกินเอานี่ล่ะ ห้าสิบบาทก็ได้บักหลายหนึ่ง